คุณผู้ชมครับไปติดตามปฏิบัติการของตำรวจทางหลวงอยุธยานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงอยุธยาได้ขับรถไล่ล่าติดตามรถที่ลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเป็นระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรก่อนที่สุดท้ายจะจนมุมครับ
ใครไป ลงมาลงมา
นี่ครับอัดแน่นกันอยู่ในรถคันนี้แรงงานต่างด้าวทั้งหมด หลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพบรถกระบะคันนี้ครับรถกระบะสีเทาป้ายทะเบียนจังหวัดสระบุรีมีลักษณะคือบรรทุกของที่มีน้ำหนักมากผิดปกติ รถสายตรวจตำรวจทางหลวงอยุธยาจึงเปิดไซเรนนะครับ แล้วก็ประกาศเรียกให้หยุดรถเพื่อขอตรวจค้น แต่รถคันดังกล่าวกลับไม่หยุดไม่ให้ตรวจค้นแล้วก็เร่งเครื่องขับหลบหนีไป เจ้าหน้าที่ต้องขับรถไล่ติดตามเป็นระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรจนกระทั่งไปสกัดจับได้บริเวณทางสาธารณะริมคลองในพื้นที่ตำบลข้าวงามอำเภอวังน้อยอยุธยา จากการตรวจค้นนั้นพบแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมานั่งอัดแน่นกันมาในรถเนี่ยเก้าคนครับเป็นชายห้าหญิงสี่ และในจำนวนนี้นะครับมีหญิงสาวอายุ สิบแปด ปีรวมอยู่ด้วยซึ่งทั้งหมดนี้จากการตรวจสอบแล้วไม่มีหนังสือเดินทาง ส่วนคนขับรถกระบะคันนี้นายสุชาติแซ่ว่างอายุ สิบเก้า ปี ยอมรับบอกว่าได้รับการว่าจ้างให้ไปรับแรงงานต่างด้าวที่ป่าข้างทางในอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากเพื่อมาส่งที่อยุธยาโดยจะได้ค่าจ้างใน หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเจ้าตัวก็รับสารภาพว่าครั้งนี้ทำเป็นครั้งที่สองแล้ว ขณะที่แรงงานต่างด้าวคนหนึ่งเล่าบอกว่าได้ลักลอบเข้าประเทศผ่านทางช่องทางธรรมชาติข้ามมาในฝั่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยยังไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเพราะว่าจะมีญาติรอจ่ายเงินให้กับนายหน้าเมื่อไปถึงปลายทางราคาคนละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งภายหลังจากการสอบสวนเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.วังน้อยดำเนินคดีต่อไปครับ